วันนี้ทำหมูย่างยายหยกกินครับ ไม่ต้องรอปีใหม่ครับ กินก่อนปีใหม่ได้ กินแบบร้อนๆนี่แหละครับ ดีครับ แต่เปิดพัดลมเถอะนะครับไม่ยาก อันนี้ก็กินอยู่หลังบ้านนะครับ นี่เลย กินไปก็เต็มไปด้วยสรรพต้นไม้ นี่เลย ตอนนี้ยายกำลังปลูกดอกไม้ แต่ว่ามันกำลังขึ้นต้นกล้านะ มันยังขึ้นไม่หมด เดี๋ยวพอปีใหม่มันก็จะต้นไม้ดอกไม้ขึ้นพอดีพอดี ตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่คือหมูของเราครับผม